รวมเลขเด็ดมาแรง เม่น้ำหนึ่ง เลขดังทุกสำนัก เลขเด็ดงวดนี้วันที่ 17 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2566 เราลองไปดูกันดีกว่าว่าเลขงวดนี้จะมีเลขไหนเด่น ข่าวไหนดังบ้าง โดยเราได้รวบรวมมาให้คุณได้ดูกันแล้ว ลองไปดูกันเลย เม่น้ำหนึ่งให้มา 2 ชุด ซึ่งเราจะเน้นไปที่เลข 5 เลข 2 ตัว 59 5229 และ 79757 เลข 3 ตัว 592 และ 7592 เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 2467 คันที่ตัวเงินตัวทองเข้ามาหลบอยู่ใต้ท้องรถ ให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ได้ฝันว่ารถคันนี้หาย แล้วก็มาเจอเหตุการณ์ตัวเงินตัวทองเข้ามาหลบใต้ท้องรถอีก รถหมายเลขทะเบียน 2467 2467 2467 ครูบาบุญชุ่ม ข้ามมาฝั่งไทย เผยเลขทะเบียนรถ ครูบาบุญชุ่ม ได้เดินทางมาด้วยรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้า สีขาว หมายเลขทะเบียน SHN 126Q6789 เข้ามาทางจุดผ่านแดนถาวร สะพานมิตรภาพไทย เมียนมา ตั๊กแตน ชลดา แฟนๆ ส่งเลขทะเบียน ตั๊กแตน ชลดา นักร้องสาวลูกทุ่งเปย์ตัวเองด้วยของขวัญชิ้นใหญ่ เป็นรถหรูป้ายแดง แฟนคลับไม่พลาดซูมเลขเด็ด ได้แก่ 3868 ทะเบียนรถนายก ลงพื้นที่สิงห์บุรี คอหวย ส่องด่วน นายกรัฐมนตรีใช้รถยนต์สีดำ หมายเลขทะเบียน กน 44 สิงห์บุรี ซึ่งบรรดาชาวบ้านและคอหวยก็ไม่พลาดรีบมาส่องทะเบียนรถนายก กน 44 ใครแชร์ให้เพื่อนขอให้รวย เลขเด็ดพิธีขอขมาฟ้าดิน วันฟ้าอภัย ลุ้นโชคงวดนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าดวงใครดวงมัน โดยบางคนส่องเห็นเลข 786 978 872 38 387 เป็นต้น ซึ่งเลขดังกล่าวคอหวยนักเสี่ยงโชคก็ไม่ไหวจะเอาไปเสี่ยงโชค ใครแชร์ให้เพื่อนขอให้รวย สั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้สร้าง กดติดตามเพื่อรับข่าวสารและรวยก่อนใคร และยังเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป